ก็เขาเข้าใจว่าต้นอ่ะวันนี้ไม่ว่าง
ครับสวัสดีครับนี่คือช่างแมวครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้านนะครับ เป็น DAIKIN INVERTER นะครับ อินเวอร์เตอร์เห็นลูกค้าบอกว่าขึ้น L5 นะครับ เป็นรุ่นนะครับ FTKC12PV2S นะครับ เปิดนะครับ แล้วก็กดเช็คโค้ดดูนะครับ กด cancel แล้วก็ L5 นะครับปี๊บตรงเลย โอเค ตอนนี้แกะฝา อ๋อทำงานอยู่นะพัดลมทำงานคอมเพรสเซอร์ทำงานจับกระแสกันนะฮะ ทำงานสักพักก็จะขึ้น L5 นะ ตัดดับแล้ว ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวจับกระแสไม่ทันเลยวะ เปิดทีนะครับเราจะทำงานหรือเปล่า
อ๋อรองเท้ามันเล็กไปใช่ไหมครับ
อ๋อได้ครับใส่ได้ใส่ได้ อ๋อไม่เป็นไรครับ ใส่ได้ใส่ได้พี่พอดีครับพอดี
อ๋อครับ
แค่ใส่กันนิดหนึ่ง นี่เปิดใหม่อีกรอบนะครับ20 แอมป์0จุดขึ้น 0.06 ขึ้น3น่าจะเป็นที่ตอนบูตนะ แผงตัวนี้น่าจะมียึดตรงนี้นะ โอเค on นะฮะรีเลย์ on พัดลม 0.34 นะครับ ลมหมุนนะครับ 0.26 speed ขึ้น 0.415253 75ที่1แอมป์นะครับตอนนี้ อยู่ที่จะตัดที่เท่าไหร่นะครับ2แอมป์นะครับตอนนี้2แอมป์2แอมป์ 2.28 นะครับ3แอมป์ไม่เกิน3แอมป์นะครับก็ตัดนะครับโอเครบกวนที่ปิดเบรกเกอร์เลยครับ ปิดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวผมต้องรื้อเมนบอร์ดมาซ่อมดูนะครับ ถอดรื้อแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้ก็เสี่ยงหน่อยนะที่สูง พยายามติดก็ยังไงก็เผื่อซ่อมเลยนะครับเวลาช่างติดตั้ง โอเคอยู่ ออกมาแล้วนะครับ จะมีปัญหาตอนบูตไฟนะครับเวลาไฟขึ้นสูงสุดนะครับ จะมีปัญหา AC switching กันนี้นะ NS TNY 280 PN นะครับ รุ่นนี้ น่าจะมีปัญหา C R H F C นะครับ ต้องวัดค่าดูต้องแกะบอร์ด ปัญหาก็คือจะติดตอนถอดบอร์ดด้านหน้านะจะติด ยึดตรงด้านล่าง ถ้าเปิดฝาไม่ได้ในงานงอกนะครับ แล้วก็ต้องถอดนี่ ถอดน็อตนะตรงบิตไดโอดแล้วก็ตรง ACIPM ชุดนี้ออกมานะครับ ถ้าบางที่ถอดไม่ได้ก็ต้องถอดชุดนี้ออกมาให้ได้นะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับ ซ่อมไม่เท่าไหร่ครับส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องถอด โอเคแกะมาแล้วครับตัวซิลิโคนก็ยังดีนะครับ ตัว ICIPM ก็ ไม่มีมดไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็ ดูได้ฮะถ้าสีถ้ามีปัญหาก็จะเป็น ออกน้ำตาลน้ำตาลนะฮะสีของตัว ICIPM ถ้ามีปัญหานะจากที่เคยเห็น โอเคตัวนี้ก็ต้องวัดค่า ตัวคาปาดูนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นบูตไฟนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ตั้ง มิเตอร์ดิจิตอลนะวัดค่า C นะครับตัวนี้ zero หน่อย 700 8นะครับ 8.6 ค่าไม่ได้นะครับ จะบูตไฟไม่ได้นะครับ โอเคเนื่องจากไอตัวอะไหล่นี่นะครับ ไปเบิกบริษัทเขาจะไม่มีขายนะฮะตอนนี้เคยถามแล้วนะฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นอะไหล่ตัวแทนนะครับตัวแทนคือเขาบริษัทเขา ไม่มีนโยบายซ่อมนะครับก็จะ เปลี่ยนยกแผงนะครับ ช่างข้างนอกครับจะมีนโยบายซ่อม <laughs> ตัวนี้จะเป็นค่า20ไมโครนะครับ โอเค ช่างวัดให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะจิ้มไม่สะดวกเท่าไหร่ จุดนี้นะครับ 20.43 ไมโครนะครับโอเค เดี๋ยวขอใส่อะไรแป๊บนึงนะครับ เราค่อยลองอีกทีนะครับรอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ โอเคครับนี่ก็บักกีด้วยหัวแรงแล้วนะครับบักกี กินไปตรงนี้จะมีเคลือบอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับจุดนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ IC เป็นพวก IC อะไรก็ต้องล้างนะครับอันนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวจะเป็นร่อนตัวเคลือบเขาหายไปนะครับ โอเคเดี๋ยวมันก็จะประกอบกับเราไปเทสดูอีกทีนะครับรอดไม่รอดว่ากันอีกทีอ่ะเปิดเบรกเกอร์เลยครับ เปิดแอร์เลยครับ โอเคเสียงรีเลย์ทำงาน วัดไฟนะครับ สีดำขาวนี่นะครับ เดี๋ยวด้านล่างมันวัดแล้วจะมีปัญหาติดๆนะฮะต้องวัดข้างบนเอา AC 700 โวลต์นะครับ สายมิเตอร์ช่างแมวเนี่ยยังไงมา 0.1 วัดได้232 โวลต์นะครับ ตัวพันเท่าไหร่เอ่ยนะครับ วัดขาวแดงนะฮะ สวิงแล้วเนี่ยนะวัด DC นะครับ แดงบวกขาวลบนะครับ จุดนี้นะครับ ต่อไปวัด AC ขาออก จะจิ้มได้แล้วนะ วัดเหลือง แดงน้ำเงินแล้วกัน ปิดเบรกเกอร์นะต้องรอหน่วงนิดนึง
ปิดเบรกเกอร์ครับ
เปล่า ไม่ต้องปิดครับ พอดีช่างบอกว่าปิดเบรกเกอร์มันต้องรอนานหน่อย ถ้าไม่ปิดเบรกเกอร์แป๊บเดียวก็ทำแล้วครับ ไฟสื่อสารสีเขียวจะกระพริบนะครับ ที่บอร์ด โอเคพัดลมเริ่มหมุน กระแสขึ้น 2.0 0.26 นะฮะ โวลต์เริ่มขึ้นนะครับ 70 เมื่อกี้เริ่มจาก 30 นะครับ AC กระแส 1.1 แอมป์ 1.67 โวลต์นี่อาจจะ น่าจะเยอะกว่านี้อยู่นะเดี๋ยวมันต้องจับกดๆหน่อยนะครับ 270 ต้องดันตรงปลายมิเตอร์เข้าไปหน่อยนะโอเค240 260 270 นะครับ ตอนนี้ 2.2 แอมป์ อยู่ 2 แอมป์อยู่นะ 2.12 13 อยู่ เท่าที่เห็น โวลต์ก็เท่านี้นะครับ 230 271 273 นะครับเท่าที่ มิเตอร์จับได้นะครับ 2 แอมป์ 25 ครับตอนนี้ สวิงตลอดนะครับ230 258 271 นะครับไม่นิ่ง กระแสอยู่ที่ 2 แอมป์อยู่นะครับ โอเค วัดคร่าวๆนะครับแรงไฟ 2 แอมป์อยู่ ไม่ตัดแล้วนะครับที่แป๊บเดียวก็ตัดแล้วนะ 2.2 นะครับ ท่อเริ่มอุ่นนะครับท่อหาง โอเคผมต้องรอสักพักนะครับ ตัดแล้ว โอเคเดี๋ยวต้องประกอบกันครับ test กัน ตอนนี้ก็ประกอบฝานะครับครอบแล้วนะครับ ระบายร้อนอยู่ที่2แอมป์นะครับ 2.12 นะครับ รอดูแป๊บหนึ่งกระแสเกิดอยู่ที่เท่าไหร่32 4.5 แอมป์นะกระแสสูงสุด ประสิทธิภาพความเย็นก็ 3.554 นะครับ โอเค ไดกินต้องรอนิดนึง โอเคอันนี้ก็รันไปก็อยู่ที่ 2.30 นะ เพิ่มขึ้นมาหน่อยเดียวต้องรออีกนานนะครับเพราะรุ่นนี้เขาเขียนโปรแกรมไว้น่าจะต้องรอนาน โอเคนี่ไม่ตัดแล้วนะครับ รอละโอเคครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมนในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับแล้วชมงาน